สวัสดีค่ะทุกคนโค้ชโอเชี่ยวชาญการขายออนไลน์ socialmedia expert นะมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะโค้ชได้มา เรียกได้ว่ามาสอนนะคะแล้วปล่อยนะคะทุกความรู้ทุกพลังทุกหมัดเด็ดนะในการที่จะสอน mentee นะคะก็คือโค้ชมาโปรแกรม mentor นะคะใครที่เข้ามาแล้วช่วยกันคนละ1แชร์นะวันนี้โค้ชจะให้1เรื่องสำคัญค่ะที่คุณจะได้เปรียบก่อนใครนะวันนี้ นะในยุคที่ socialmedia มันไม่ใช่แค่กระแสแต่มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรู้และเรื่องของโลกออนไลน์ที่ใครก็เข้ามาจับเงินแสนจับเงินล้านเป็นรายวันเลยเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนต้องรู้ความได้เปรียบนี้ก่อนใคร แต่ก่อนอื่นนะคะโค้ชจะให้1ความลับก่อนนะคะที่คนที่เริ่มต้น มาทางนี้ดีกว่าไม่อยากเห็นเก้าอี้แดง <laughs> หนึ่งความลับที่เมื่อคุณเริ่มต้นนะคะแล้ว มันจะทำให้คุณโตไวแล้วก็ไปได้รวดเร็วเลยนั่นก็คือการมีเพจนะวันนี้คนที่ฟังโค้ชอยู่มีเพจแล้วหรือยังสวัสดีค่ะคุณบัวสวัสดีค่ะคุณอนัญญาสวัสดีค่ะแชร์แล้วค่ะขอบคุณมากค่ะคุณมีเพจกันแล้วหรือยังบางคนนะยังไม่เป็นเลยไม่รู้จะสร้างเพจยังไงดียังไม่เริ่มเลยบางคนเข้า Facebook มาเป็นแต่ท่านผู้ชมยังไม่เป็นผู้สร้างเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะสามารถสร้างได้แล้ววันนี้ไม่จำเป็นต้องไปมีเงินลงทุนไม่จำเป็นต้องไปมี ทำเลไม่จำเป็นต้องไปหาสปอนเซอร์คุณเองก็ออกมาเป็นดาราหน้ากล้องแล้วก็สร้างตัวเองได้โดยการที่เปิดร้านที่เพจ ไม่ต้องไปลงทุนเปิดร้านเยอะๆแล้วนะคะกว่าจะไปเก็บเงินได้กำไรกว่าจะบริหารลูกน้องกว่าจะแบบ ซื้อผลผลิตกว่าจะต้องมานั่งคิดสุดท้ายแล้วบรรทัดสุดท้ายมันเหนื่อยเนาะคีย์แรกเลยคือสร้างเพจก่อนนะสิ่งสำคัญเลยคือต้องมีเพจ แต่วันนี้นะคะนอกเหนือไปจากการมีเพจแล้วแล้วคุณจะปั้นเพจให้ดังทำเพจให้ปังอย่างรวดเร็วคือโค้ชมีเทคนิคคือเยอะมากจนแบบ วันนี้บอกได้เลยว่าสร้างรายได้เนี่ย ได้มา6หลักจนแบบชินง่ายๆมากเพราะอะไรเพราะเรารู้เทคนิคเพราะเรารู้วิธีแล้วเราทำจากออร์แกนิกคือทำจากมือล้วนๆก่อนเนี่ยโดยที่ไม่ได้ซื้อ ad อะ เพราะมันมี howto เล็กน้อยค่ะ แต่ทุกคนสามารถทำได้แบบโค้ชแน่นอนแล้วก็ key สำคัญเลยที่ทุกคนต้องมีคือ mentor mentor นี่โคตรสำคัญไม่ว่าจะเป็น mindset เพราะถ้าคุณเริ่มสร้างตัวเองในโลกออนไลน์คุณจะทำยังไงให้คนศรัทธาคุณคุณจะทำยังไงให้คนเชื่อถือเพจของคุณว่าไม่ได้แบบกะโหลกกะลาขึ้นมา no name แล้วก็จะมาแบบให้คนนู้นคนนี้มาเรียนด้วยแต่คุณมีความรู้หรือมีของในตัวแต่บางคนเคยชินกับของในตัวเองที่มีอยู่ ต้องให้ mentor ช่วยดึงของให้ ต้องให้ mentor ช่วย guideline ให้ว่าจะทำยังไงนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้โค้ชนั่งอยู่กับ mentee ของโค้ชแล้ว เดี๋ยวเรามาถามเขากันนะคะ ว่าวันนี้ coaching กี่ชั่วโมงนะคะ <laughs> เอาเข้ามาเลย นี่นะคะ Queen Patty นะคะ คุณดาวนั่นเองนะคะ Queen Patty ฝากเพจเลยค่ะ
ควีนแพตตี้ราชินีกฎแรงดึงดูด
Queen Patty ราชินีกฎแรงดึงดูดนะคะ วันนี้เรา coaching กันกี่ชั่วโมงคะ
ตั้งแต่บ่าย 4เนาะ
โอ้โห ประมาณว่า3 โมงกว่าได้ไหม
จนถึง ใช่จนถึง
3 โมงกว่าจนถึงณขณะนี้นะ ได้อะไรไปบ้างคะวันนี้สำหรับในการดันเพจสร้างตัวตน
มันเป็นอะไรที่เป็น detail เป็นรายละเอียดลึกซึ้งมากค่ะบางทีแบบว่าเราดูเราเก็บรายละเอียดเรายังไม่พอค่ะเราต้องมีคนมาจับมือให้ทำลงมือทำแล้วต้องทำทันทีค่ะควีนแพตตี้บินมาจาก
อืม อืม
อีกประเทศหนึ่งเพื่อมาเรียนกับโค้ชวันนี้จากอาบูดาบีค่ะ
จากที่ไหนคะ จากอาบูดาบีเห็นไหมคะ
บินมา6 ชั่วโมงแล้วแถมมันเป็นที่นั่งเต็มด้วยต้องมานั่ง jump seat ค่ะ
อ่า อ่า มีความท้าทายเกิดขึ้นนะคะ
มา มี challenge
<laughs> มี
แต่เรา
อืม
พยายามค่ะ
อืมเห็นไหมคะ
โค้ชบอกว่าต้องทำ
ไม่ต้องพยายามค่ะ เดี๋ยวมันจะเหนื่อย <laughs> คือตั้งใจนะคะควีนแพตตี้คือเขามีความตั้งใจมากๆนะคะ
ค่ะตั้งใจ
หลังจากที่ถ้าใครติดตามเพจโค้ชโอนะคะ คุณจะเคยเห็นแล้วที่ควีนแพตตี้ลง private สื่อออนไลน์ทั้งหมดเนาะแต่ด้วยความที่ตั้งใจนะคะ ที่เขา อยากจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นแสงสว่างแล้วก็ส่งต่อทุกความรู้ทุกความสามารถ ซึ่งผู้หญิงคนนี้เป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนเก่งมากเลย แล้วก็ติดตามเขาได้เขาเก่ง ทั้งในเรื่องของภาษา นะคะแล้วก็เก่งในเรื่องของ healthy เกี่ยวกับสุขภาพอาหารการกิน เพราะเธอสามารถลดคอเลสเตอรอลได้โดยวิธีธรรมชาตินะ
คอเลสเตอรอล
เห็นผอมๆแบบนี้นะ
ไม่ใช่ยา
ไม่ใช่ว่าไม่มีตัวเองไปดูกันด้วยนะ
<laughs>
ว่ามีคอเลสเตอรอลหรือเปล่า
ใช่ผอมๆคอเลสเตอรอลสูงนะคะ
แล้วก็เขาเรียนรู้ในเรื่องของ mindset และกฎแรงดึงดูด เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนสามารถทำได้ สวัสดีค่ะ คุณสิริขวัญ คุณระวีพลอย โค้ชเอก สวัสดีค่ะนะ เพราะฉะนั้นค่ะ ทุกคนสามารถลุกขึ้นมานะคะ ที่จะเรียนรู้ได้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่ซีกไหนของโลก อย่าง Queen Patty เขาตั้งใจมากๆ บินมาเมื่อคืนเลยมาจากอาบูดาบีนะคะ
บินมาจากอาบูดาบีค่ะ มาถึงเมื่อเช้าค่ะ
เพราะอะไรคะถึงเลือกโค้ชโอให้เป็น mentor
เพราะว่าตั้งแต่เรียนกับอาจารย์บัณฑิตเสร็จใช่ไหมคะอาจารย์บัณฑิตส่ง โค้ชโอมาจาก Universe
อืม อืม
ส่งมาจาก Universe เพื่อมาช่วย Queen Patty ให้ฉายแสงในวันนี้ค่ะ
อืม
คือถ้าไม่ได้อาจารย์บัณฑิตวันนั้นแล้วไม่เจอโค้ชโอวันนี้ด้วย
อืม
มันเป็น พลังแรงดึงดูดอย่างหนึ่ง
อือฮึ
<laughs> ที่จะสามารถ create แสงสว่างเพิ่มขึ้น
อือฮึ
จากโค้ชโอมีแสงสว่างอยู่แล้ว
อืม
ส่งต่อมาให้ Queen Patty Queen Patty สว่างเพิ่มขึ้นแล้วให้มากขึ้นค่ะ ทุกวันนี้ในเพจ Queen Patty มีคนตามแล้วเป็นแบบเกือบ100แต่จะมีแสงสว่างเพิ่มขึ้นไปอีก
อืม
ถ้าเรามี mentor ที่ดี ใช่ไหมคะ
อืม อือฮึ
สำคัญมากค่ะตรงนี้
อืม mentor สำคัญยังไงคะ
แล้ว สำคัญตรงที่ว่าเราสามารถได้เคล็ดลับและรายละเอียดโดยที่เราไม่สามารถเรียนในออนไลน์ทั่วไปอะค่ะ เพราะว่าเราได้เจอตัวจริงตัวเป็นๆและพลังที่ส่งผ่านกัน
อือฮึ
ทำให้ เรามีพลังในการทำอะไรที่แบบว่ามีประโยชน์ต่อไป
อือฮึ วันนี้ได้อะไรไปบ้างเนี่ย 3-4 ชั่วโมง <laughs> อะฮะ
มัน โห ได้ไปเยอะมากค่ะจากการทำเพจนะคะ
อ่ะให้เพื่อนๆนิดนึงค่ะว่าวันนี้ได้อะไรจากการทำเพจไปบ้าง
ก็สมมุติว่าการ thumbnail อะค่ะ
อา
เพราะว่ารูปหน้าบางทีเราในวิดีโอใช่ไหมคะเราก็มีช่วงอ้าปาก มีช่วงแบบหน้าเอียงไปทางนู้นทางนี้
อือฮึ อือฮึ
ถ้าเราสามารถใช้thumbnail ก็คือการ หยุดวิดีโอ แล้วเราก็เอาหน้าที่สวยที่สุดออกมาโชว์ในเพจ
อือฮึ
แล้วเรามันจะดูปัง
อือฮึ
แล้วมีอีกอันนึงคือไฮไลท์กรอบ
อืม
ถ้าเราทำเหมือนกับมีการ์ตูนมีอะไรเงี้ยมันก็ดูสวยใช่ไหมแต่ไฮไลท์มันจะทำให้ดูเด่นขึ้นมา
อือฮึ
แล้วก็สะกดมือคนได้เร็วขึ้น <laughs>
อือฮึเรียกได้ว่าได้เทคนิคทั้งในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะแล้วก็ได้เทคนิคอีกในเรื่องของการดูแลเพจว่าเราจะดูยังไงให้เพจปังแล้วเรียกค่าการเข้าถึงหรือทำให้คนเนี่ยเข้ามาสนใจหรือเรียกได้ว่าคุณทำเพจยังไงให้มันแพง
ใช่
นะเพราะว่าถ้าวันนี้คุณมีเพจแล้วคุณยังไม่ได้ใส่ใจรายละเอียดเล็กน้อยแม้กระทั่งแบบฟังก์ชัน shop ร้านหรือคลิปวิดีโอหรือการเลือกภาพลงเพจมัน
อืม
detail มันสำคัญหมดเลยนะคะ นะคะเดี๋ยวทักทายสักนิดนึงนะคะสวัสดีค่ะคุณพัชรพรสวัสดีค่ะคุณสุภชัยเป็นคนสวยและเก่งขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะคุณบุญนิธิเก่งทั้งอาจารย์และลูกศิษย์เลยครับขอบคุณมากนะคะคุณบุญนิธิก็เก่งเหมือนกันนะคะรีบเอาของออกมาเนาะโอเคนะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ <chuckles>
เพราะฉะนั้นนะคะคนนี้แสงสว่างดวงใหญ่แน่นอนถ้าโค้ชปั้นสำเร็จแน่นอนเพราะขนาดวันแรกเราเรียนกันแบบยิบมาก <laughs> แบบจับมือทำเลยค่ะเพราะว่าโค้ชให้เขาลงมือทำทันทีแล้วบอกเลยว่าให้
<laughs> ใช่ค่ะ ทำทันทีตั้งแต่วันแรก
เปลี่ยนก็เปลี่ยนปุ๊บเปลี่ยนเลยเลือกรูปก็เลือกเลยโปรไฟล์อะไรก็ทำเลยเพราะว่าถ้าไม่เริ่มทำทันทีจะทำไมคะ
อืม ค่ะ ก็ delay ไปวันต่อไปเราก็เปลี่ยนใจแล้ว
วันต่อไปก็เปลี่ยนใจแล้วใช่เพราะว่า
ใช่ค่ะเปลี่ยนใจทุกวัน
เวลาที่คุณมีพลัง บอกไว้เลยนะคะเวลาที่คุณมีพลังคุณต้องรีบทำภายใน24ชั่วโมงถ้าคุณเลื่อนหรือคุณ delay คุณปล่อยมันไป คุณลองไปเช็คดูดีๆ มีบางเรื่องหรือเปล่าวันนี้ที่คุณตั้งเป้าหมายแล้วคุณก็ยังไม่เริ่มสักทีนะลองไปเช็คดูเนาะโอเคไหมคะสวัสดีค่ะคุณอานัทมณีสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะโค้ชมาให้หนึ่งเรื่องสำคัญนะคะที่คุณจะได้เปรียบก่อนใครนั่นก็คือการมี mentor วันนี้นะคะคุณอาจจะมี mentor ผ่านหน้าจอมือถือคุณไปก่อนก็ได้คือคุณเรียนฟรีที่หน้าเพจโค้ชแต่วันหนึ่งถ้าคุณได้เรียนเจอตัวแล้วคุณมาให้โค้ชปั้นคือเราลงมือทำอะค่ะมันย่นระยะเวลาและมันได้ทางลัดสู่ความสำเร็จแน่นอนนะเอาไปลงมือทำนะคะสำหรับทริคดีๆมากมายวันนี้เลยไม่ว่าจะเป็นที่ Queen Patty หรือที่โค้ชโอบอกนะคะไปเริ่มได้แล้วนะทุกคนไม่ใช่เปิดเพจแล้วก็ปล่อยร้างอยู่นะคะโอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน live หน้านะคะฝากเพจอีกนิดนึงค่ะเผื่อใครเพิ่งเข้ามายังไม่ทราบ
ค่ะ เป็นเพจที่เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดแต่มันก็จะมีสอดแทรกเรื่องสุขภาพร่างกายแล้วก็ mindset ด้วยนะคะ Queen Patty ราชินีกฎแรงดึงดูดฝากด้วยค่ะ
โอเคไปติดตามได้นะคะเขามีของเยอะมีข้อมูลดีๆเยอะนะคะโอเค
<laughs> ใช้ประสบการณ์
แล้วเจอกันใหม่ใน live หน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
ค่ะ